นาโนเดินตามบัวบานดีมากเลย เฮ้ย เฮ้ยโนโนเฮ้ย เฮ้ยโนจะแซงบัวได้ครับ
แซงอย่างไดขาสั่น
เออ เดี๋ยว ปิดท้ายชื่นก่อน ไปลูกไป โอ้โห เออ ไปลูกไป แฉะ อย่าตีกันอย่าตีกันเอายังกลับมาอีกนะ ฟิวโอ้โหชื่อ เตะเป็นเหมือนกันเด้อ วันนี้ตรงนี้ไม่ใส่บาตรนะครับ ล่วงเลยยาว ยาวไป โน่กับบัวนั้นตามกันดีดีนะสองตัวนั้น ปิดทางให้ชื่นก่อน แม่รู้ว่า ซอยนี้หมาเยอะจนดูจนรู้ว่าตรงนี้ต้องเกิด ข้อพิพาทตีกัน จะเดินเหมือนพระหนึ่ง โอ้มีริมไหลด้วยสอง สาม เฮ้ย เฮ้ยเอา เบียด เบียดข้างมา เฮ้ย เฮ้ย โอ้ หือ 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 ใส่บาตรนะใส่บาตร อะโจ โอ้มา ยอมรับหมาจริงเลย ไปชินไปลูกไป ไปลูกไปเร็ว กลัวหมา ตูม ตูมตูมตูม ชื่นกลัวนะ อืม อืม ไปชื่นไปลูก สิเตะมานี่แหละ
โอ้ยไม่จำกินหนักเยอะ จะวัดไม่ได้กินนะ
โนหาย
มาหมดเลยตอนนี้
มาหมดเลย มากับมา
มาหมดเงื่อนหมดซ่าน เหลือแต่เม
ชื่นไม่อยู่สุขเลย หมุนไปหมุนมาโอ้ยเกือบแล้ว นะ เอาลงเอา เฮ้ยตัวเล็ก อืม อืมกลิ่นสุดยอด อย่านะเว้ย นั่น เดี๋ยวเท้าไฟมาก จุนได้ยิ้มเลย สบายมาก
จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา วาทนสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโน
หันหลังใส่กันแล้วแม่ สามทหารเสือ ไป แตะ ไปลูกไปเร็ว ไปไปไปชื่นไป โอ้ มาพี่น้อง
ตัวมานไหม ตัวปืนเลยเหรอ
ดูชื่น
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา วุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลัง
ภาพชัดดีไหมฮะ อืม อืม ทำเสียงคือนะเอ๊ะ หนูก็หวัดดีพระเป็นนะจ๊ะ ไปลูกไปเออ ชัดจ้า อ่ะ ถึงทางโค้งบ้านพี่เล็กแล้วนะครับ จี้ ก็ดู พอชื่นเดินมาทางนี้ก็ปกตินะ จำได้แล้วไปข้างหน้าไม่ได้เลย เอาละเอาละชื่น
ทำแน่ทำไมนี่วางโง่
<laughs> ยังต้องไปเจอไอ้นี่อีกไง แก๊งหมาวัดอีก เฟียบ จะไปดู สามเชือกไหว้พระกันครับ เป็นอันจบวันนี้ ถึงวัดก่อน